ทั้งหมดประมาณ
เขาจะไม่ขอจ่าย
ครับจะไม่จ่ายประการต่อมานะฮะเขาก็อ้างกฎ Interconnection Charge เนี่ยไปเก็บ ขอเก็บเงินจาก ที โอ ที ด้วยนะซึ่งประเด็นตรงนี้เนี่ยทำไมนะเขาถึงไม่มีสิทธิ์ที่จะ ไม่ยอมจ่ายเงินและทำไมเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเก็บนะผมต้องขออนุญาตเล่าตรงนี้นิดหนึ่งว่า แต่เดิมมาเนี่ยนะโทรคมนาคมมันทำโดยรัฐคือรัฐวิสาหกิจคือทสทกับกสท
ครับ
เดิมเขาตกลงกันว่าทสททำในประเทศกสททำต่างประเทศนะฮะทีนี้ทสทก็มาทำโทรศัพท์บ้านให้สัมปทานไปบริษัท True ที ที แอนด์ ที ให้มือถือคือ เอ ไอ เอส อันนี้คือฟากทสทก็ถักทอโครงข่ายนะทั้งที่เป็นโครงข่ายเดิมและโครงข่ายตามสัญญาสัมปทานในเทอมของ บี ที โอ คือสร้างสร้างเสร็จแล้วต้องโอนโครงข่ายให้เป็นของรัฐและถึงมาบริหารจนสิ้นอายุสัญญานี่นี่คือฟากทสท ต่อมาฟากกสทฮะทำโทรศัพท์ต่างประเทศไม่สนุก ก็เลยมาทำในประเทศ
ครับ
นะก็เลยให้สัมปทานกับบริษัทแท็กไปและทีนี้ช่องสัญญาณมันเยอะบริษัทแท็กก็เอาไปขายให้กับ True Move นะดิจิตอลโฟนอะไรต่างๆมันก็เกิดเป็นสองฟาก นะฮะทีนี้ในช่วงแรกเนี่ยปรากฏว่าไอ้ฟากแปะไอ้ฟากเนี้ยเดิมถ้าจำได้มันเป็น World Phone แปดร้อยมันมันมันไม่ดีเพราะมันโทรได้แคบ นะก็มาง้อฟากทสทบอกขอเชื่อมโยงโครงข่ายหน่อย นะทีนี้พอจะเชื่อมโยงมันก็เหมือนแปลงไฟสองร้อยยี่สิบเป็นหนึ่งร้อยสิบโวลต์อะไรแบบเนี้ย องค์การโทรศัพท์มีภาระที่จะต้องลงทุนค่าเปลี่ยนสัญญาณอะไรต่างๆนะเมื่อลงทุนเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลยเซ็นเป็นสัญญาระหว่างองค์การโทรศัพท์กับกสท นะเป็นสัญญาเชื่อมโยงโครงข่ายที่เรียกว่า Access Charge
อืม
นะตัว Access Charge มีเนื้อหาไม่ซับซ้อนอะไรนะฮะก็คือว่า เอกชนซึ่งเป็นคู่สัญญาของกสทเนี่ยต้องตัดเงินมาให้สองร้อยบาทต่อเลขหมาย เปรียบง่ายๆเหมือนกรณีเมื่อกี้เนี่ยเขียนเช็คสองใบใบหนึ่งจ่ายค่า revenue sharing ให้กับกสท
ครับ
อีกใบหนึ่งสองร้อยบาทต่อเลขหมายเอาไปจ่ายให้ทสทระบบต่างๆบ้านโทรเข้ามือถือมือถือโทรเข้าบ้านมันก็เดินไปได้ทั้งสองฟากเป็นระบบเดียวกันหมด นะฮะทีนี้อยู่มาวันหนึ่งเอกชนเนี่ยบอกจะไม่ยอมจ่าย สองแสนสี่หมื่น ล้านจะขอเก็บเงินด้วย นะฮะเพราะอะไรทำไมเอกชนกล้านะประการที่หนึ่งนะฮะต้องให้เข้าใจก่อนว่า นะ สองแสนสี่หมื่น ล้านเนี่ยเขาต้องจ่ายเพราะองค์การโทรศัพท์หรืออะไรต่างๆลงทุนให้ประการต่อมาคุณจะไปเก็บเงินเขาได้ยังไงในเมื่อโครงข่ายต่างๆมันไม่ใช่ของคุณ เข้าใจไหมฮะ
ครับ
คือการที่จะไปเก็บเงินค่า interconnection ได้เนี่ยก่อนจะมาคำนวณหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทอะไรต่างๆคุณต้องมีโครงข่ายเป็นของตัวเองก่อนนะแต่นี้คุณยึดโครงข่ายอยู่แล้วคุณจะไปเก็บเงิน นะอย่างนี้ก็เท่ากับว่ามันปล้นโครงข่ายของประเทศไปทำมาหากินแล้วก็มาเก็บเงินกับองค์กรรัฐแล้วก็ชักดาบ
ครับ
นะถามว่าทำไมมันกล้าทำเพราะว่ากทชไง นะกทชไปออกประกาศ
อืมคนที่ต้องกำกับดูแลเนี่ย
Interconnection Charge ซึ่งการออกเรื่องการใช้และเชื่อมโยงโครงข่ายเนี่ยตามพรบประกอบกิจการโทรคมนาคมมาตรา ยี่สิบห้า นะฮะกำหนดคุณสมบัติง่ายๆไว้สองประการประการที่หนึ่งต้องเป็นผู้รับใบอนุญาตซึ่งปัจจุบันมีแค่กสทกับ ที โอ ที นะที่เป็นผู้ได้รับอนุญาตสองต้องมีโครงข่ายเป็นของตนเอง ถึงจะไม่ใช้กฎแบบที่ท่านอาจารย์อนุภาพว่าได้นะฮะแต่ทีนี้ปรากฏว่าในประกาศตรงนั้นเนี่ยเนติบริกรเอาอีกแล้วนะท่านไปสืบดูเองว่าใครเป็นนักกฎหมายในนั้น นะเขียนเอาไว้บอกว่าประกาศฉบับนี้ ให้ใช้บังคับกับผู้รับสัมปทานด้วย
อืม
แล้วผู้รับสัมปทานคุณจะมาใช้ประกาศฉบับนี้ได้ยังไงในเมื่อคุณไม่มีโครงข่าย
อืม
ดังนั้นเนี่ยในข้อหนึ่งร้อยยี่สิบหกเนี่ยคืออะไรคือคุณกำลังเขียนกฎหมายขายสมบัติของประเทศชาติ
ไอ้โครงข่ายนี่นะฮะ
ยกให้เอกชนเรื่องนี้เนี่ยผมเอาไปฟ้องคดีต่อศาลปกครองด่าบริษัทเอกชนทุกวันถ้าท่านผู้ชมสังเกตจะเห็นได้ว่าตอนนี้มีบริษัทเอกชนอยู่แห่งหนึ่งซึ่งมีปัญหานอมินีด้วย
อืม
คือบริษัท ดี แท็ก ที่ถือหุ้นโดยเทเลนอร์นะฮะ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะมันยึดประเทศชาติเราอยู่นะฮะแล้วส่งจดหมายขู่รีดไถ ค่า Interconnection Charge จากองค์กรของรัฐด้วยโฆษณาเรียกร้องความสนใจต่างๆคุณซิกเว่คุณซิกเว่นะฮะผมพูดออกชื่อนะจะฟ้องก็ฟ้องมานะฮะเพราะคุณทำชั่วร้ายกับประเทศเราจริงๆนะคุณต้องการจะยึดสมบัติประเทศชาตินี่นี่คือความชั่วร้ายของของระบบทุนนิยมนะฮะไม่ใช่ระบบเสรีและเป็นธรรมนะฮะนี่คือระบบทุนนิยมที่มันทำงานระหว่าง private operator นะซึ่งมันเป็นทุนชั่วช้าเนี่ยซึ่งมันเข้าไปครอบงำ regulator
อืม
ครับ
นะฮะแล้วทำงานกันเป็นกระบวนการ
อาจารย์นะผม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 มีประเด็นหนึ่ง ขณะที่อาจารย์บอกว่าเนี่ยทางกดชเนี่ยนะครับในมาตราสิบสองและยี่สิบห้าเนี่ยนะครับบอกว่ากฎเกณฑ์ที่กดชออกในใช้บังคับกับผู้รับสัมปทานด้วย ทำไมมาตราห้าสิบแปด นะครับมาตราห้าสิบแปดตอนกรณีซื้อชิงครอบเนี่ยกดชบอกว่ากฎเกณฑ์ของกดชเนี่ยไม่ครอบคลุมผู้รับสัมปทาน
อืมอืม
อ่า อ่า
เอ๊ะอย่างนี้เราเรียกกี่มาตรฐาน
อ่า
มาตราห้าสิบแปดว่าไง
มาตราห้าสิบแปดว่าอย่างนี้ครับซึ่งซึ่งผมอ่านยังไงก็ไม่มีทางเลี่ยงไม่พ้นมาตราห้าสิบแปดบอกว่า บุคคล มีคำว่าบุคคลด้วยนะไม่ใช่แต่นี้บุคคลอย่างเดียวบุคคลหรือนิติบุคคลนะครับที่ทำสัญญากับต่างประเทศ บุคคลนะหรือนิติบุคคลทำสัญญากับต่างประเทศเนี่ยนะครับสัญญานั้นเนี่ยจะต้องได้รับความเห็นชอบจากกดชก่อน
ครับ
อืม
นะครับมิฉะนั้น นะครับกดชอาจเพิกถอน
อาจจะเป็นเหตุให้เลิก
อ่า
ใบอนุญาตได้
อืม
นี่เป็นมาตราเดียวในทั้งหมดแปดสิบเอ็ดมาตราที่ระบุฐานความผิดเป็นมาตราเดียวนะ
ที่ ที่บอกเลิกสัญญาได้
บอกเลิกสัญญาได้
อ่า
นะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยกดชตีความว่า ไม่เกี่ยว นะครับ เอ เอส ไอ้ผู้รับสัมปทานเนี่ยไม่เกี่ยวฉะนั้นกดชก็ส่งจดหมายฉบับหนึ่งไปให้องค์การอาสาให้องค์การอาสาเนี่ยไปไล่พี่เอง
อ่า
อืม
แต่พอมามาตราสิบสองและมาตรายี่สิบห้า
ครับ
กดชบอกตัวเองเกี่ยวนะครับกฎ
ผู้รับสัมปทานเกี่ยว
กฎเกณฑ์ ไอ ซี เนี่ยผู้รับสัมปทานเนี่ยมาใช้ได้
ครับ
แล้วตัว
นะครับ
และตัวเองก็บอกว่าไปยอมรับว่าผู้ได้รับสัมปทานเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ตัวเองไปดูแลด้วยได้
ถูกต้องถูกต้อง
ขอขอเติมตรงนี้นะครับ คือคือตรงนี้เนี่ยคุณสันติสุข สมัยที่ผมยังเป็นประธานกรรมาธิการตรวจสอบเรื่องทุจริตและมีการขายหุ้น เอ ไอ เอส ขายชินให้กับเทมาเซก ตกลง เอ ไอ เอส ก็จะมีการเปลี่ยน ใช่ไหมครับอย่างที่อาจารย์ธีรภาพพูดน่ะคือบุคคลหรือบริษัทเนี่ยที่เปลี่ยนสัญญากับต่างชาติ
ครับ
กฎหมายไประบุไว้ว่าสัญญานั้นจะต้องถูกตรวจโดยกทช.เสียก่อนถ้าไม่ส่งให้ตรวจเป็นเหตุให้บอกเลิกสัญญาได้สัมปทานได้
อืม
เราได้เชิญกทช.มา ผมเชิญกทช.มาว่าทำไมคุณเนี่ยไม่เรียกสัญญานี้มาตรวจที่ขายเทมาเซก
อืม
เขาว่าไง
เขาไม่มา
อ้าว
เขาบอกว่า
ไม่มา
เขาเป็นองค์กรอิสระ อย่างที่ผมพูดไว้ตอนต้นเลยเขาเป็นองค์กรอิสระ
มามุกเดิมอีกแล้ว
เขาส่งเลขามา
ครับ
เป็นผู้หญิงมา พอมาถึงถามผมก็ถามบอกว่าทำไมคุณไม่เรียกสัญญามาตรวจในเมื่อข้อกฎหมายเขียนชัดเจนอย่างนี้ เขาเรียกไปอย่างเขาบอกบัดนี้ยังไม่ได้ร่างระเบียบมีแต่พระราชบัญญัติแต่ว่าไม่มีระเบียบ
อาจารย์ให้ให้ผมเสริมตรงนี้ได้ไหมครับ คืองี้ เพอิญเพอิญผมผมมีส่วนรู้ในกฎหมายนี้เนี่ยพอที่จะรู้ดีว่ามันเป็นยังไง คือในมาตราอื่นๆเนี่ยนะครับ มันจะมีการห้อยท้าย นะครับเอ่อรายละเอียดเนี่ยนะครับหรือการปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎเกณฑ์ที่กทช.กำหนด
ครับ
แต่ในมาตราห้าสิบแปดไม่ได้พูดถึง
ไม่มี
ฉะนั้นคุณไม่ต้องรอระเบียบ คุณเลือกใช้และ
ถูกต้อง
มีบทลงโทษอยู่
สั่งการได้เลย
คราวนี้
แล้วด้วย
ผมเองเนี่ยก็ไล่บี้ว่าตรงๆระเบียบนั้นใครเป็นคนออกเขาบอกก็กทช.ละออกคณะกรรมการกทช.ออก
ครับ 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 ครับ
ครับ
เขาบอกขนาดนี้ยังไม่ได้ออกเลยไม่ไม่เรียกมาตรวจเลยละเว้นเลยไม่ต้องกระทำผมเลยบอกว่าก็คุณก็มีมติกันสิจะมีระเบียบชั่วคราวจะมีอะไรคุณก็สร้างระเบียบขึ้นแล้วคุณก็ตรวจ
ครับ
เออ
เขาก็บอกว่าก็จะนำไปบอกท่าน แล้วก็หยุดถัดออกมาสักพักหนึ่งพอถูกจี้เขาก็เรียกไปใหม่อีกข้อหนึ่ง
ครับ ครับ
ไม่อ้างเรื่องระเบียบแล้วไปบอกว่า
ครับ
ตัวเขาเองเนี่ยไปยุ่งไม่ได้เพราะว่า เอ ไอ เอส เนี่ยเป็นคู่สัญญากับทสทเขาเนี่ยไปยุ่งกับทสทได้และทสทไปไล่เบี้ยกันเอาเองดูดูเขาทำแต่พอเรื่อง Access Charge เมื่อกี้นี้
เออ
ไอ ซี Interconnection Charge เขาบอกว่า
เข้าไปวุ่นวาย
เขา ยอมรับสถานภาพของอันนี้ให้ไปทำได้คุณเห็นไหม
เออ
นี่ละกทช.
ไอ้เรื่องที่ควรเนี่ยไม่ไม่ทำ
อาจารย์ครับ ตรงนี้ผมขอขยายภาพให้เห็นนะฮะว่าปัจจุบันนี้คตสเนี่ย
ครับ
จะต้องเข้าไปตรวจสอบองค์กรเสงเคร่งอันนี้ให้ได้กทช
ผลประโยชน์มันเยอะนะฮะ
เพราะอะไรนะฮะดูนะฮะกรณีการโอนหุ้นชินคอร์ปให้กับเทมาเซกกลายเป็นประเด็นทางการเมืองจนประเทศชาติวุ่นวายเพราะอะไรเพราะกทชคุณไม่ใช้อำนาจ
อืม
นะเรื่อง ไอ ซี เนี่ยผมจะบอกให้ว่าเกี่ยวข้องกับประโยชน์ สองแสน กว่าล้านค่า Access Charge เกี่ยวข้องกับสมบัติชาติโน่นสร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะ
อาจารย์ศาสตราอาจารย์ต้อง
ไม่รู้กี่แสนล้านนะฮะ
อาจารย์ต้องเห็นใจกทชเขาเหมือนกันนะ คือบางทีกทชเนี่ยเจ็ดคนเนี่ยเขาก็มีพระคุณของเขาอยู่ซึ่งมีบางคนส่งลูกไปเรียนต่างประเทศ
อืมอันนี้ผมไม่ทราบไงฮะ
สองคน นะครับผมตรวจสอบประวัติเนี่ยผมพอรู้นะครับนึกจะไม่พูดแล้วนะ
ใครส่งไปให้
ก็บริษัทบางบริษัทนะสิ
อืม
นะครับ
บริษัทสีอะไรฮะอาจารย์
เอาละ <laughs> อย่าอย่าให้มันชัดนักนะครับแล้วก็ ภรรยาก็มีทำงานอยู่ที่นั่นที่นี่เนี่ยนะครับมันก็มันก็ต้องเกรงใจกันบ้างสิของแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วบางคนนี่ก็เคยเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐระดับสูงที่เคยมีความสัมพันธ์อันดีมาก่อน